สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCBR Podcast รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของกาแฟอย่างลึกซึ้งและอบอุ่น กับผมบีนครับ
สวัสดีค่ะโรสค่ะ
กลับมาคุยเรื่องกาแฟกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดในวันนี้ เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนน่าจะสับสน และก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันเยอะเลยครับ คือเรื่องของกาแฟดริป อเมริกาโน่และก็ Long black นั่นเองครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันให้ชัดไปเลยว่า กาแฟ สาม อย่างนี้เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้าง ตั้งแต่ที่มา วิธีชง ไปจนถึงเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ที่จะทำให้คุณแยกเครื่องดื่มทั้ง สาม นี้ออกจากกันได้ครับ
ดีเลยค่ะ เพราะเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากจริง
งั้นเริ่มที่จุดต่างแรกเลย ต้นกำเนิดของกาแฟแต่ละอัน เมนูแรก กาแฟดริป เป็นกาแฟที่ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า จากความต้องการที่จะหาวิธีชงกาแฟที่ง่าย และได้รสชาติที่ดีกว่าวิธีการเดิมๆในยุคก่อน เช่น การต้มกาแฟโดยตรง ซึ่งมักจะทำให้กาแฟมีรสขมและมีกากกาแฟปะปนอยู่มาก โดยการดริปเนี่ยเป็นการนำผงกาแฟ ใส่ลงในภาชนะที่มีช่องว่างระหว่างหม้อ แล้วเติมน้ำร้อนจากด้านบน น้ำจะซึมผ่านกาแฟและไหลลงสู่ภาชนะด้านล่าง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ในเยอรมนี แมลิตาเบนซ์แม่บ้านชาวเยอรมนี ได้คิดค้นวิธีการชงกาแฟแบบใหม่ โดยใช้กระดาษซับหมึกจากสมุดมาเจาะรู แล้ววางลงในหม้อทองเหลืองที่เจาะรู เพื่อทำเป็นตัวกรอง วิธีนี้ทำให้ได้กาแฟที่ไม่มีกากและไม่ขม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระดาษกรองกาแฟที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันครับ
ค่ะ ต่อมาอเมริกาโน่ทฤษฎีที่แพร่หลายที่สุดระบุว่าอเมริกาโน่ถือกำเนิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในอิตาลี ทหารอเมริกันที่ประจำการในอิตาลีพบว่าเอสเปรสโซท้องถิ่นเข้มข้นเกินไปสำหรับรสนิยมของพวกเขา
พวกเขาจึงเจือจางเอสเปรสโซด้วยน้ำร้อนเพื่อสร้างเครื่องดื่มกาแฟเอสเปรสโซที่ใกล้เคียงกับกาแฟดริปที่พวกเขาคุ้นเคยที่บ้าน การสร้างสรรค์นี้จึงถูกตั้งชื่อว่าคาเฟ่ americano หรือกาแฟแบบอเมริกันนั่นเองค่ะ
แม้ว่าจะมีคนบอกว่าจริงๆ การเจือจางกาแฟเข้มๆ มันอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว หรือบางทฤษฎีก็บอกว่ามันมาดังที่ซีแอตเทิลแต่เรื่องทหารอเมริกันในอิตาลีเนี่ยแหละค่ะที่เป็น story คลาสสิกคู่กับชื่ออเมริกาโน่เลย
ครับ และอันสุดท้าย Long Black อันนี้เกิดหลังเพื่อนเลย เป็นเมนูกาแฟที่ได้รับความนิยมในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ มีวิธีชงที่คล้ายกับอเมริกาโน่ แต่สลับขั้นตอนกันเพื่อให้ crema หรือว่าฟองละเอียดสีน้ำตาลบนผิวหน้ากาแฟยังคงอยู่ ทำให้ได้กลิ่นหอมและรสสัมผัสที่ดีกว่าครับ
ค่ะ จากต้นกำเนิดที่เล่ามาเราจะเห็นว่ามันเกิดกันคนละที่คนละช่วงเวลากันเลย แล้วอุปกรณ์ที่จำเป็นของแต่ละเมนูมีอะไรบ้างคะพี่วิน
หัวใจสำคัญของอเมริกาโน่กับ Long Black เลยก็คือช็อตเอสเปรสโซ่ครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่ต้องมีหลักๆ เลยก็คือเครื่องชงเอสเปรสโซ่ tamper แล้วก็แก้วสำหรับชงนั่นเองครับ ส่วนกาแฟดริปก็จะมีอุปกรณ์คือ กรวยกรอง กระดาษกรอง กาดริป เซิร์ฟเวอร์ เครื่องชั่ง และนาฬิกาจับเวลาครับ
หรือถ้ามีเครื่องชงดริปอัตโนมัติก็จะลดอุปกรณ์ไปได้ครับ
จากที่ดูนี่ตัวกาแฟดริปจะมีความแตกต่างจากเพื่อนเลยนะคะ ในขณะที่อเมริกาโน่กับ Long Black ยังดูมีความใกล้เคียงกันอยู่ งั้นเรามาดูเรื่องของวิธีการชง รสชาติ แล้วก็คาเฟอีนกันบ้างดีกว่า
ครับ
ก่อนอื่นมาที่ระดับการบดกาแฟกันเลย
สำหรับเอสเปรสโซ่ที่เป็นตัวตั้งต้นของอเมริกาโน่และ Long Black นะคะ ต้องบดให้แบบละเอียดมากจนเกิดเหมือนแป้งเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำร้อนแรงดันสูงเนี่ยมันจะผ่านกาแฟเร็วมาก
ถ้าไม่บดให้ละเอียดพอมันก็จะสกัดรสชาติออกมาได้ไม่เต็มที่ค่ะ
อ๋อ แล้วดริปล่ะครับ
กาแฟดริปส่วนใหญ่จะใช้บดที่หยาบกว่าค่ะ ใช้ขนาดการบดกาแฟในระดับปานกลาง ประมาณเม็ดทรายค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะค่อยๆไหลผ่านใช้เวลานานกว่าค่ะ ถ้าบดละเอียดเท่าเอสเปรสโซ่เนี่ยน้ำอาจจะขังอยู่ข้างบนไม่ยอมไหล หรือถ้าไหลก็จะสกัดเอารสขมรสฝาดออกมามากเกินไปค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
วิธีการชงนะคะ ส่วนประกอบหลักของกาแฟดริปคือกาแฟบดและน้ำร้อน เราจะทำโดยใช้เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ หรือวิธีการ pour over ก็ได้ หลักการคือเทน้ำร้อนลงบนกาแฟบดหยาบถึงปานกลาง และปล่อยให้น้ำหยดผ่านตามแรงโน้มถ่วง โดยไม่มีแรงดันสูงของเครื่องชงเอสเปรสโซ่ค่ะ
ซึ่งจะให้ความหลากหลายของรสชาติได้มากกว่า
มีรสชาตินุ่มนวล ความหนักแน่นอยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็มีกลิ่นผลไม้ที่ชัดเจนกว่า
โดย หนึ่ง ถ้วยกาแฟชง แปด ออนซ์ จะมีคาเฟอีนโดยเฉลี่ย เก้าสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ
ครับ
americano และ Long Black นะคะ จะมีส่วนประกอบหลักคือช็อตเอสเปรสโซและน้ำร้อน เอสเปรสโซจะถูกชงโดยใช้เครื่องชงเอสเปรสโซที่ออกแบบมาเพื่อสกัดรสชาติเข้มข้นของเมล็ดกาแฟ จากนั้นจึงเติมน้ำร้อนลงไปประมาณ หก ออนซ์ค่ะ
อ้าว แล้วอย่างนี้อเมริกาโน่กับ Long Black มันต่างกันยังไงล่ะครับ
ต่างกันที่วิธีชงนิดเดียวเลยค่ะ คืออเมริกาโน่จะใส่กาแฟก่อนแล้วใส่น้ำร้อนตามค่ะ ส่วนกาแฟ Long Black จะใส่น้ำร้อนก่อน แล้วตามด้วยกาแฟค่ะ
อ๋อ สลับกัน
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าวิธีนี้จะช่วยรักษาชั้นครีมาสวยๆ ด้านบนไว้ได้ดีกว่า ให้มันลอยเด่นไม่แตกกระจายเหมือนเวลาเทน้ำร้อนลงบนเอสเปรสโซ่ค่ะ
รสชาติของ americano จึงนุ่มนวลและเจือจางกว่า Long Black ที่จะมีรสชาติเข้มข้นกว่า และมีกลิ่นหอมชัดเจนกว่า เนื่องจากมีชั้นครีมาหอมๆเป็นส่วนประกอบ บางคนก็บอกว่า Long Black มักจะใช้น้ำน้อยกว่านิดหน่อยด้วยทำให้รสชาติจะเข้มข้นกว่า americano นิดๆ เรียกว่าเป็นความแตกต่างของศิลปะการชงกาแฟนั่นเอง ส่วนคาเฟอีน americano แปด ออนซ์จะมีคาเฟอีนประมาณ หกสิบสาม มิลลิกรัม และ Long Black จะมีคาเฟอีนประมาณ แปดสิบ ห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าใช้ช็อตเอสเปรสโซ่กี่ช็อต และปริมาณน้ำที่ใช้เจือจาง
อย่างนี้นี่เอง
แต่เอาจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟหลาย ๆ ร้าน เวลาทำ americano เขาก็ใช้วิธีเทเอสเปรสโซ่ตามน้ำร้อนเหมือนกันแล้วค่ะ ความแตกต่างในทางปฏิบัติจริง ๆ มันเลยอาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนสมัยก่อนเท่าไหร่แล้ว
เข้าใจเลยครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ ถึงจะเป็นกาแฟดำเหมือนกันเนี่ย แต่ทั้ง สาม เมนูมันต่างกันตั้งแต่รากฐานเลย ทั้งวิธีสกัด อันนึงใช้แรงดันสูง อันนึงอาศัยแรงโน้มถ่วง การบดก็ละเอียดไม่เท่ากัน สัดส่วนน้ำก็ต่างกัน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ส่งผลโดยตรงไปที่รสชาติเลยว่าจะออกแนวเข้มหนักแน่น
หรือว่าจะใสสะอาดนุ่มนวล
รวมไปถึงเนื้อสัมผัสเวลาดื่ม
สิ่งที่มันน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ คือการที่เราเอาเมล็ดกาแฟตัวเดียวกัน มาผ่านกระบวนการชง สอง แบบที่ต่างกัน มันเหมือนกับเราปลดล็อกบุคลิกที่ต่างกันมาก ๆ ของกาแฟตัวนั้นออกมาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ เวลาดื่มกาแฟดำไม่ว่าจะเป็น americano Long black หรือดริปลองสังเกตดูเล่นๆก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ เราชอบรสชาติแบบไหนมากกว่ากันนะแล้วทำไมเราถึงชอบแบบนั้น
การลองหาคำตอบให้ตัวเองแบบนี้ อาจจะทำให้การดื่มกาแฟแก้วต่อไปสนุกขึ้น และมีความหมายมากขึ้นก็ได้นะคะ
วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้เราทั้งคู่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
T C B R Podcast.